ขับมายังไง
ก็เนี่ยผมขับเลนขวา
อ่า
ก็ขับมาแล้วเหมือนคันข้างหลังอ่ะเหมือนขับเร็ว
ครับ
แล้วเหมือนมันจะชนอยู่แล้วมันห่างกันนิดเดียวพี่
อ่า
ผมก็เลยพยายามจะตบซ้ายออก
หนี
พยายามแต่ยังไม่ได้ออกจากเลนนะ
อ่า
แล้วทีนี้ก็โดนชนตูดแล้วรถก็กระเด็นมาเลนซ้ายแล้วก็โดนอีกคันหนึ่งที่มาเลนซ้ายชนอีกทีหนึ่ง
ได้รับแจ้งเหตุมีเหตุรถชนกันบนทางด่วนนะครับจำนวนหลายคันนะครับก็ได้รับแจ้งก็ทางศูนย์วิทยุก็ประสานนะครับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับแล้วก็ร้อยเวรนะครับมาร่วมตรวจสอบนะครับเพราะว่าเมื่อมาตรวจสอบเหตุเนี่ยเป็นจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณทางขึ้นด่วนนะครับเลยทางขึ้นด่วนเมืองทองธานีนะครับที่มุ่งหน้าบางปะอินนะครับก็ที่เกิดเหตุก็พบว่ามีรถ เป็นรถยนต์นะครับเฉี่ยวชนกันประมาณ10 คันนะครับก็ทำให้กีดขวางการจราจรทั้ง2ช่องทางนะครับเราทางเจ้าหน้าที่จราจรก็ได้ทางศูนย์วิทยุก็ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนนะครับให้มาช่วยดำเนินการนะครับเคลียร์พื้นที่นะครับให้พ้นกีดขวางตอนนี้ก็จะมีเครื่องของคราบน้ำมันแล้วก็เศษวัสดุของรถที่แตกกระจัดกระจายอยู่นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนของการทางพิเศษก็จะดำเนินการ นะครับเคลียร์พื้นที่พนักงานสอบสวนนะคงจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางด่วนนะครับต้องประสานกับทางด่วนเพื่อตรวจสอบว่าลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยเฉี่ยวชนกันอย่างไรทำไมถึงมีทำให้เกิดเหตุการเฉี่ยวชนกันจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ